ต่อไปข้อสามใหญ่ จงเขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปสัญญากรวิทยาศาสตร์อ่า ทีนี้ก่อนอื่นน้องต้องรู้จักรูปทั่วไปของมันก่อนเนาะ สัญญากรวิทยาศาสตร์ก็รูปทั่วไปคือ a คูณ สิบ ยกกำลัง n โดยที่ a เนี่ย a เนี่ยจะมี ค่าตั้งแต่ หนึ่ง ไปจนถึง เก้าจุดเก้าเก้าเก้า แต่ ไม่ถึง สิบ อ่า เป็นได้ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง เก้าจุดเก้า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  เนาะ แต่ไม่ถึง สิบ โอเคไหม มาดูข้อแรกกันครับ แล้วก็ ศูนย์ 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 อ่า จำนวนมันเยอะมากเนาะ สองเก้าศูนย์ เนี่ย ศูนย์ อีก เก้าตัว อ่า เราจะเปลี่ยนจำนวนนี้ให้อยู่ในรูปสัญญากรวิทยาศาสตร์ ตามที่ครูหนุ่มเคยให้สูตรไปแล้วเนี่ย ง่ายนิดเดียวครับ ให้แบ่งเส้น ให้น้องแบ่งเลย ขีดเส้นแดงคาดไว้ก่อน ปึ๊บ สองจุดเก้า อ่า แล้วเขียนไว้ คูณ สิบ ทีนี้ เลขยกกำลังเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่ถูกไหม ตอนนี้ของเดิมเนี่ย จุดทศนิยมอยู่ด้านหลังถูกป่ะ ให้น้องนับ ไปหาเส้นสีแดงว่ามันยกกำลังเท่าไหร่ โอเคไหม นับเข้าไปหาเส้นสีแดง นั่นเลยคือจำนวนที่มันยกกำลังออกไป อ่า นับดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แสดงว่า สิบ ยกกำลัง สิบเอ็ด เป็นบวกด้วยนะครับ ถ้านับทศนิยมไปด้านหน้า เลขชี้กำลังจะเป็นบวก เนี่ย เสร็จแล้วหนึ่งข้อ ตอบ สองจุดเก้า คูณ สิบ ยกกำลัง สิบเอ็ด ต่อไปข้อ สามจุดสอง ศูนย์จุด ศูนย์กี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ เจ็ด สาม ก็เหมือนเดิมครับ ใช้หลักการเดิมแบ่งเส้น พจน์ที่เป็น A ก่อน เป็นได้ตั้งแต่เลขหนึ่งถึง เก้าจุดเก้าเก้าเก้า ไม่ถึง สิบ ก็แบ่งได้เท่านี้กรณีเดียว และตอนนี้ทศนิยมมันอยู่ข้างหน้าเส้นแดงเห็นไหมเนี่ยอยู่ตรงนี้ ให้นับจำนวนเข้าหาเส้นสีแดงเหมือนเดิม ก็จะได้เท่ากับ เจ็ดจุดสาม คูณ สิบ ยกกำลัง อ่า ยกกำลังเท่าไหร่มาดูครับ นับไปหาเส้นสีแดง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครับ แสดงว่า สิบ ยกกำลัง ลบเก้า ให้ใส่ติดลบนะครับ เพราะว่านับทศนิยมถอยหลังออกมาให้ใส่ลบ ตอบ โอเคไหม ง่ายไหม แค่นี้แหละ ต่อไปข้อ สามจุดสาม หาดูก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า ใช้เทคนิคเดิมครับ แบ่งเส้นสีแดงก่อน น้องต้องแบ่งเส้นสีแดงระหว่างเลขหนึ่งและเลขสอง ปึ๊บ ก็จะได้เท่ากับ เขียนไว้เลย หนึ่งจุดสองห้า คูณสิบ ทีนี้จะดูว่ามันยกกำลังเท่าไหร่ อ่า น้องมาดูครับ นับตั้งแต่จุดทศนิยมไปหาเส้นสีแดง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบ ยกกำลังลบแปดครับ ถ้านับทศนิยมถอยหลังน้องอย่าลืมนะ ให้ใส่ติดลบ แต่ถ้านับทศนิยมไปด้านหน้าหาเส้นสีแดงให้ใส่เป็นบวก โอเคครับ ข้อต่อไป ต่อไปข้อ สามจุดสี่ สี่ร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่ง คูณสิบ ยกกำลังสอง อ่ะทีนี้ในข้อสี่เนี่ยน้องดูเผินๆมันเหมือนจะเป็นสัญญากรวิทย์ถูกไหมแต่ที่จริงยังไม่เป็นนะเพราะว่าพจน์ที่เป็น a เนี่ยมันเกินสิบเพราะฉะนั้นเราต้องทำใหม่ใช้ step เดิมนะครับใช้เทคนิคเดิมแบ่งเส้นสีแดงใหม่ ระหว่างเลขสี่และเลขสองปึ๊บ อ่าแล้วเขียนไปเลยครับ สี่จุดสองห้า หนึ่ง คูณสิบยกกำลังอ่ามาดูว่ายกกำลังเท่าไหร่ ให้นับตั้งแต่ ทศนิยมไปหาเส้นสีแดงตอนนี้นับไปหน้าแสดงว่าเลขยกกำลังต้องเป็นบวกนับไปกี่ตำแหน่งน้องดูหนึ่ง สอง สองตำแหน่งก็ยกกำลังสอง ทีนี้ สิ่งที่ห้ามลืมเลยตัวด้านหลังน้องอย่าตัดทิ้งคูณไปด้วยคูณสิบกำลังสองถ้าใครตัดทิ้งเนี่ยจะผิดทันที อ่าแค่นี้ตอบได้ยังยังนะครับยังไม่เสร็จทำต่อครับจะเห็นว่า มันมีฐานสิบอยู่น้องต้องทำต่อให้เรียบร้อยก็จะได้ว่า สี่จุดสองห้าหนึ่ง คูณสิบกำลังมันคูณกันฐานเหมือนกันเอาเลขยกกำลังไปบวกกันครับสองบวกสอง ได้เท่ากับ สี่จุดสองห้าหนึ่ง คูณสิบยกกำลังสี่ ตอบครับ ต่อไปข้อห้า ศูนย์จุดศูนย์สาม คูณสิบยกกำลังลบสาม ข้อห้าเนี่ย ก็ต้องปรับ ตัวพจน์แรกก่อนมันน้อยกว่าหนึ่งยังใช้ไม่ได้ ให้แบ่งเส้นแดงครับทีนี้น้องจะแบ่งยังไงมันแบ่งได้กรณีก็คือหลังเลขสามเพราะว่าหลังสามเนี่ยมันมีศูนย์อยู่หลายจำนวนเนาะเขาไม่นิยมใส่ศูนย์ต่อท้ายแต่เราควรรู้ไว้นะว่าหลังเลขสามเนี่ยมันมีศูนย์อยู่หลายจำนวน นะ ต่อไปเหมือนเดิมครับ นับจากจุดทศนิยมหาเส้นสีแดงแสดงว่าข้อนี้นับถอยหลังก็จะได้เป็นสามคูณ สิบยกกำลังกี่ตำแหน่งหนึ่ง สอง ลบสองครับ อ่าลบสอง โอ้ยเขียนใหม่ ลบสองนะนับถอยหลังติดลบ และที่สำคัญห้ามลืมคูณตัวท้ายไปด้วย คูณ สิบยกกำลังลบสาม ต่อไปยังไม่เสร็จเอาฐานเหมือนกันเนี่ยไปดำเนินการกันให้เรียบร้อย ก็จะได้ว่าสามคูณ สิบยกกำลัง ลบสอง บวกกับ ลบสาม ลบสองบวกลบสามได้ลบห้าก็จะได้เท่ากับสามคูณสิบยกกำลัง ลบห้าตอบ ต่อไปข้อหก ห้าสิบสองจุดสอง คูณสิบยกกำลังลบสี่ อ่า ข้อนี้น้องลองพิจารณาก่อนนะว่ามันอยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์แล้วหรือยัง ซึ่งจากที่ดูเนี่ย อ่าพจน์ที่เป็น a เนี่ยมันเกินสิบอยู่ เราจะจัดรูปใหม่ เอาเส้นแดงแบ่งนะครับ เขียนใหม่ได้เป็น ห้าจุดสองสอง คูณ สิบยกกำลัง ทีนี้มาดูว่ายกกำลังเท่าไหร่อ่านับจากจุดไปหาเส้นสีแดง ก็นับไปได้หนึ่งตำแหน่งก็สิบยกกำลังหนึ่งครับ ทีนี้พจน์หลังน้องอย่าลืมนะห้ามตัดทิ้ง ก็ใส่ไปด้วยครับ คูณสิบยกกำลัง ลบสี่ อ่าทีนี้สเต็ปต่อไป ให้เอาฐานสิบด้วยกันเนี่ยไปคิดต่อได้อีก ก็จะได้ว่า ห้าจุดสองสอง คูณสิบยกกำลัง ฐานเหมือนกันคูณกันให้เอาเลขชี้กำลังขึ้นไปบวกกันครับ หนึ่งบวกลบสี่ ก็จะได้เท่ากับ ห้าจุดสองสอง คูณ สิบยกกำลังหนึ่งบวกลบสี่ได้เท่ากับลบสามครับ ตอบ ต่อไปข้อเจ็ด ศูนย์จุดศูนย์สี่เจ็ด คูณ สิบยกกำลังเจ็ด อ่า ใช้สเต็ปเดิมเลยน้อง ตอนนี้ค่าตัวพจน์แรกเนี่ยมัน ไม่ถึงหนึ่งให้แบ่งใหม่ระหว่างเลขสี่และเลขเจ็ดและนับจากจุดทศนิยมหาเส้นสีแดง นับไปกี่ตำแหน่ง หนึ่ง สอง ก็จะเขียนใหม่ได้ว่า สี่จุดเจ็ด คูณ สิบยกกำลัง ลบสอง และที่สำคัญอย่าลืมตัวด้านท้าย คูณไปด้วย ปึ๊บ สเต็ปต่อไปให้น้องคิดตัวคู่หลังครับ ฐานสิบ ฐานเหมือนกันคูณกัน ให้นำเลขยกกำลังขึ้นไปบวกกันครับ ก็จะได้เท่ากับ สี่จุดเจ็ด คูณ สิบยกกำลัง ลบสอง บวกกับเจ็ด ได้เท่ากับ สี่จุดเจ็ด คูณ สิบยกกำลังลบสองบวกเจ็ด แอบคิดมาแล้วได้เท่ากับยกกำลังห้าครับ ต่อไปข้อ สามจุดแปด ห้าร้อยสิบหกล้าน ทีนี้เนี่ย มันเป็นข้อความภาษาไทยเนี่ยน้องต้องแปลงให้อยู่ในรูปเลขคณิตก่อน เนาะ ล้านเนี่ย อ่ะขอเท้าความเลยถ้าสิบเนี่ย มันก็คือสิบยกกำลังหนึ่ง ร้อยก็ดูว่าศูนย์กี่ตัวสองตัวสิบกำลังสอง พันศูนย์กี่ตัว สามตัวก็สิบยกกำลังสาม หมื่น หมื่นศูนย์ สี่ตัวก็สิบยกกำลังสี่ แสนศูนย์ห้าตัวก็สิบยกกำลัง ห้า ล้าน ศูนย์หกตัวก็คือ สิบยกกำลังหกนี่คือเทคนิคง่ายๆเราจะแปลงฐานให้เรียบร้อยก่อน ให้แปลงฐานล้านเนี่ยก็ได้เป็นสิบกำลังหกถูกไหมอ่าให้น้องแปลงใหม่ก่อนก็จะได้ว่าห้าร้อย สิบหกคูณสิบยกกำลังหก อ่า อ่าต่อไปนะครับ น้องจัดให้อยู่ในรูปสัญกรวิทย์ก่อนแบ่งระหว่างเลข ห้าและเลขหนึ่ง เนาะให้นับตั้งแต่ทศนิยมเนี่ยไปหาเส้นสีแดงก็จะได้ว่า ห้าจุดหนึ่งหก คูณสิบยกกำลังไปกี่ตำแหน่งหนึ่ง สอง สองนับไปหน้าเลขยกกำลังเป็นบวกและที่สำคัญอย่าลืมคูณตัวด้านท้าย คูณสิบยกกำลังหก ได้เท่ากับ ต่อไปน้องไปแอบคิดตัวหลังสิบยกกำลังสองคูณสิบยกกำลังหกได้สิบยกกำลังเท่าไหร่ ได้เท่ากับ ห้าจุดหนึ่งหกคูณสิบยกกำลังแปด สองบวกหกได้แปดตอบครับ ต่อไปข้อเก้า ห้าจุดเจ็ดแปด พันล้าน ทีนี้มันเป็นพันล้านใช่ไหมพันเรารู้มาแล้วเมื่อกี้ สิบกำลังสามล้านสิบยกกำลัง หกอ่าให้น้องแปลงให้อยู่ในรูปฐานเลขคณิตก่อนก็จะได้ว่า ห้าจุดเจ็ดแปดคูณสิบยกกำลังสาม คูณสิบยกกำลังหก อ่าทีนี้เอ้ามันเหมือนจะอยู่ในรูปสัญกรณ์ตัวแรกต้องปรับอะไรไหมไม่ต้องเพราะว่า มันอยู่ในเกณฑ์พอดีนะทีนี้ให้น้องไปคิด ตัวที่เป็นฐานสิบให้เรียบร้อยก็จะได้ว่า ห้าจุดเจ็ดแปด คูณสิบยกกำลังสามบวกหก ได้เท่ากับ ห้าจุดเจ็ดแปดคูณสิบยกกำลังเก้าตอบ ต่อไปข้อสิบ ยี่สิบห้า ล้านล้าน ก็ให้น้องไปเปลี่ยนล้านเนี่ยให้อยู่ในรูปฐานเลขคณิตก่อนก็จะได้ว่า ยี่สิบห้า คูณ สิบ ยกกำลังล้าน สุบหกตัวก็ยกกำลังหก มีสองล้านก็ทำสองครั้งครับ สิบ ยกกำลังหก สองครั้งนะครับ ต่อไป สเต็ปต่อไปให้น้องจัดรูปใหม่ก่อน ไอตัวแรกเนี่ยมันยังไม่เหมือนอยู่ในรูปสัญญากรวิทย์ ใช้เส้นสีแดงแบ่งปุ๊บ เขียนใหม่เป็น สองจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลัง อ่า นับเข้าหาเส้นสีแดงเหมือนเดิม กี่ตำแหน่ง หนึ่ง ก็ สิบ ยกกำลังหนึ่ง และที่สำคัญอย่าลืมคูณตัวข้างท้ายไปด้วย สิบ ยกกำลังหก คูณ สิบ ยกกำลังหก สเต็ปต่อไปให้ทำฐานสิบให้เรียบร้อยครับ ฐานเหมือนกันคูณกัน อ่า ต่อไปให้เอาตัวที่เป็นฐานเหมือนกันเนี่ย เอาเลขยกกำลังขึ้นไปบวกกันได้เลยครับ ฐานเหมือนกันคูณกันนะ เอาเลขชี้กำลังขึ้นไปบวก ก็ได้เท่ากับ สองจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลัง หนึ่งบวกหก หนึ่งบวกหก บวกหก ได้ สิบสาม ตอบ